เคยสงสัยไหมครับว่าน้ำตาหนึ่งหยดเนี่ยจะหนักสักแค่ไหน ฟังดูเหมือนเป็นคำถามเชิงกวีนะครับ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนบริบทล่ะครับ ว่าถ้าหยดน้ำตานั้นเป็นของพ่อแม่ น้ำหนักของมันจะสามารถกดทับชีวิตของคนคนหนึ่งให้จมลงได้จริงหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมและความเชื่อทางพุทธศาสนาของไทยนะครับ นั่นก็คือเรื่องผลกระทบของการทำให้บุปการีต้องหลั่งน้ำตา ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ไม่เคยเข้าใจถึงแก่นของมันจริง ๆ เรามีแหล่งข้อมูลหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่พระไตรปิฎกโดยตรง เรื่องเล่าคลาสสิกในชาดก ไปจนถึงคำสอนที่ร่วมสมัยและจับต้องได้ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อจรัญทิฏฐธรรมโมทำไมเรื่องนี้ถึงถูกจัดว่าเป็นกรรมหนักที่สุดเรื่องหนึ่ง และที่สำคัญคือ ถ้าเคยพลาดพลั้งไปแล้ว จะมีหนทางคลี่คลายปมเหล่านี้ได้บ้างหรือไม่
ดิฉันคิดว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะเป็นธรรมะที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด อยู่ในบ้านของเราทุกคน แต่กลับเป็นเรื่องที่คนมองข้ามได้ง่ายที่สุดเหมือนกันค่ะ
จริงครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่รากฐานของแนวคิดนี้เลยดีไหมครับ ทำไมสถานะของพ่อแม่ถึงถูกยกไว้สูงมาก จนการทำให้ท่านเสียใจกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ในทางธรรม
ต้องเข้าใจสถานะของท่านในเชิงเปรียบเทียบทางธรรมก่อนนะคะ ในพระสูตรมีพุทธพจน์ที่สำคัญมากบทหนึ่ง ตรัสไว้ว่า พรหมาติมาตาปิตโร ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่า มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตรค่ะ
คำว่าเป็นพรหมนี่เป็นแค่คำเปรียบเปรยให้ดูยิ่งใหญ่ หรือมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นครับ
มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่โวหารภาพพจน์ แต่การระบุคุณสมบัติเลยว่า ท่านมีคุณธรรมของพระพรหมประจำจิตใจครบถ้วนทั้งสี่ประการ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ พรหมวิหารสี่นั่นเอง
พรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ผมเชื่อว่าหลายคนท่องได้ แต่พอจะให้อธิบายในมุมของพ่อแม่จริง ๆ อาจจะยังนึกภาพไม่ออกเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ ลองดูทีละข้อนะคะ เมตตาคือความรักอันบริสุทธิ์ ปรารถนาให้ลูกมีความสุข กรุณาคือความสงสาร อยากจะช่วยให้ลูกพ้นทุกข์ เวลาลูกป่วยคนที่ทุกข์กว่าก็คือพ่อแม่นี่แหละค่ะ มุทิตาคือความยินดีจากใจจริงเมื่อเห็นลูกสำเร็จ ไม่มีความอิจฉาเลย และสุดท้ายอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลางด้วยปัญญา เมื่อลูกโตพอที่จะมีทางของตัวเอง ท่านก็พร้อมจะปล่อย
อืม
เมื่อพ่อแม่เป็นดั่งพระพรหมที่มีชีวิตในบ้านแบบนี้ การล่วงเกินท่านจึงไม่ต่างกับการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในชีวิตของเรา จัดเป็นคุรุกรรม หรือกรรมที่มีน้ำหนักมากเป็นพิเศษค่ะ
พอฟังคำอธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนเลยครับ มันเหมือนกับว่าการทำผิดกับคนอื่นอาจจะเหมือนการโยนก้อนหินลงน้ำแต่การทำผิดกับพ่อแม่นี่มันเหมือนกับการทุ่มภูเขาทั้งลูกลงไปในมหาสมุทรแรงกระเพื่อมที่สะท้อนกลับมามันเทียบกันไม่ได้เลย
เป็นอุปมาที่เห็นภาพมากค่ะ นอกจากสถานะเป็นพระพรหมแล้ว ในทางธรรมยังมองว่าคุณของพ่อแม่เป็นเหมือนหนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในพระไตรปิฎกส่วนอังคุตตรนิกาย พระพุทธองค์เคยตรัสไว้เป็นอุทาหรณ์เลยว่า ต่อให้บุตรจะแบกพ่อแม่ไว้บนบ่าสองข้าง
ครับ
ปรนนิบัติท่านไปตลอดร้อยปี แม้ท่านจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดบนบ่า การกระทำทั้งหมดนั้นก็ยังไม่ถือว่าตอบแทนคุณท่านได้หมดสิ้นเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเลยครับ แค่ฟังก็นึกภาพความยากลำบากออกแล้ว แต่ถึงขนาดนั้นก็ยังไม่พออีกเลยครับ
ยังไม่พอค่ะ เพราะสิ่งที่ท่านให้มาคือ ต้นทุนแห่งชีวิต คือร่างกายและจิตใจนี้มันมีค่ามหาศาลเกินกว่าทรัพย์สินใดจะชดเชยได้ การเนรคุณท่านจึงเปรียบเหมือนการเบี้ยวหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในสังสารวัฏนี้เลยทีเดียว
พอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมสถานะของท่านถึงสำคัญขนาดนี้ ทีนี้ผมสงสัยว่าน้ำหนักของกรรมที่ว่านี้มันจะแสดงผลออกมาเป็นรูปธรรมในชีวิตเราอย่างไงบ้างครับ
ท่านเปรียบเทียบชีวิตของคนที่ทำให้พ่อแม่เสียใจว่าเหมือนเป็ดง่อย
เป็ดง่อย <laughs> อันนี้เป็นคำเปรียบเปรยที่แปลกดีนะครับ มันเป็นยังไงครับ
คือเป็ดมันมีปีกนะ แต่มันบินสูงเหมือนนกไม่ได้
ครับ
จะเดินบนบกก็ดูไม่สง่างาม จะว่ายน้ำก็ไม่คล่องแคล่วว่องไวเท่าปลา ชีวิตของคนประเภทนี้มันจะติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนไปไม่สุดสักทาง มีโอกาสเข้ามาแต่ก็คว้าไว้ไม่ได้จะทำอะไรก็เหมือนมีบางอย่างฉุดรั้งไว้เสมอค่ะ
น่าสนใจมากครับ มันเหมือนกับว่าไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมในชาติหน้าอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ถูกติดตั้งในจิตใจเราเลย พอเรามีความรู้สึกผิดลึกๆต่อพ่อแม่ มันอาจจะบั่นทอนความมั่นใจตัวเอง ทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ไม่กล้าเสี่ยง เหมือนมีอะไรดึงรั้งไว้ตลอดเวลา นี่อาจเป็นความหมายของเป็ดง่อยในยุคนี้ก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการตีความที่สอดคล้องกันมาก หลวงพ่อจรัญท่านยังให้ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไว้ด้วยนะ จากประสบการณ์ที่ท่านเจอผู้คนมาเยอะ เช่น ถ้าชอบเถียงพ่อแม่เป็นประจำ ผลกรรมคือจะกลายเป็นคนปากพาจน คือคำพูดไม่มีน้ำหนัก เจรจาอะไรก็มักจะล้มเหลว
อืม
ถ้าทำให้ท่านเสียใจถึงกับต้องร้องไห้ ผลคือทรัพย์วิบัติ คือจะเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ มีเรื่องให้ต้องเสียทรัพย์สินอยู่เรื่อยๆไป หรือถ้าถึงขั้นทอดทิ้งไม่เลี้ยงดู บั้นปลายชีวิตของตัวเองก็จะโดดเดี่ยวถูกทอดทิ้งเช่นกัน เป็นกฎแห่งกรรมที่สะท้อนกลับอย่างตรงไปตรงมามากค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเบาๆเลยครับ มันไม่ใช่คำสาปแช่งลอยๆ แต่เป็นการกระทำของเราที่ไปสร้างรูปแบบพฤติกรรม และพฤติกรรมนั้นก็ย้อนกลับมากำหนดอนาคตของตัวเองโดยไม่รู้ตัว
ถูกต้องค่ะ และไม่ใช่แค่ในชีวิตปัจจุบัน ในทางธรรมยังถือว่าสถานะทางจิตวิญญาณตกต่ำลงด้วย ในพระสูตรที่ชื่อว่า วัสลาสูตร พระพุทธเจ้าได้ให้นิยามของวัสละ หรือคนถ่อย ซึ่งเป็นคำที่แรงมากในสมัยนั้น แต่พระองค์ตรัสว่าความเป็นคนถ่อยไม่ได้มาจากชาติกำเนิด แต่มาจากการกระทำและหนึ่งในพฤติกรรมที่ทำให้คนดีๆ กลายเป็นคนถ่อยในสายตาของพระองค์ก็คือ ผู้ใดมั่งมี แต่ไม่เลี้ยงดูมารดาบิดาผู้แก่ชรา หรือผู้ใดด่าว่าทุบตีมารดาบิดา การถูกจัดว่าเป็นคนถ่อยในทางธรรมก็เหมือนกับการถูกตัดขาดออกจากความเจริญรุ่งเรืองโดยสิ้นเชิงค่ะ
ในเมื่อเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบรุนแรงขนาดนี้ พอจะมีกรณีศึกษาที่เป็นเรื่องเล่าคลาสสิกจากในพระไตรปิฎกไหมครับ ที่จะทำให้เราเห็นภาพผลของกรรมนี้ได้แบบชัดๆ เป็นฉากๆเลย
มีเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักกันดี คือเรื่องของมิตรวินทุกะ ชายผู้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะ
ชื่อนี้คุ้นมากเลยครับ เหมือนเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่จำรายละเอียดไม่ค่อยได้แล้ว
มิตรวินทุกะเป็นลูกชายเศรษฐีที่ไม่ค่อยเอาการเอางานเท่าไหร่ วันหนึ่ง เขาอยากจะรวยทางลัด ด้วยการออกเรือไปค้าขายทางทะเล มารดาซึ่งเป็นหญิงม่ายและมีเขาเป็นลูกชายคนเดียวก็เป็นห่วงมาก พยายามห้ามปรามว่าอย่าไปเสี่ยงอันตรายเลย
ซึ่งก็เป็นความเป็นห่วงตามปกติของคนเป็นแม่นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ด้วยความโลภที่มันบังตา มิตรวินทุกะกลับมองความรักความหวังดีของแม่เป็นอุปสรรค เขาโกรธจัดจนขาดสติ จุดแตกหักคือเขาผลักแม่ผู้ชราจนล้มลง แล้วก็เดินข้ามร่างของแม่ตัวเองไปขึ้นเรือทิ้งให้แม่นอนร้องไห้เสียใจอยู่ตรงนั้น
โหโห แค่ฟังภาพในหัวก็รู้สึกสะเทือนใจมากเลยครับ การเดินข้ามร่างแม่ที่ร้องไห้อยู่นี่มันเป็นสัญลักษณ์ของการไม่เห็นคุณค่าอย่างที่สุดเลย
และวิบากกรรมก็ส่งผลแทบจะทันทีเลยค่ะ เมื่อเรือแล่นออกไปกลางทะเลได้เพียง เจ็ด วัน เรือก็หยุดนิ่งสนิทอยู่กลางมหาสมุทร บรรดาลูกเรือก็เชื่อว่าต้องมีตัวกาลกินีอยู่บนเรือแน่นอน
และพวกเขาก็เลยต้องจับสลากหาตัวการเหมือนในหนังเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขาทำสลากขึ้นมา ปรากฏว่าชื่อของมิตรวินทุกะออกมาถึง สาม ครั้ง สาม ครา เขาจึงถูกจับลอยแพอยู่กลางมหาสมุทรเพียงลำพัง
น่าคิดนะครับว่าทำไมวิบากกรรมถึงไม่ทำให้เขาเสียชีวิตไปเลย แต่กลับปล่อยให้ลอยแผ่ไปเจอชะตากรรมที่แย่กว่าเดิม มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรซ่อนอยู่ในการเดินทางของเขาไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ การที่เขายังไม่ตายทันที เป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้เขาได้เห็นผลงานของตัวเองอย่างชัดเจน เขาถูกกระแสน้ำพัดไปจนถึงอุสธนรก ที่นั่นเขาเห็นสัตว์นรกตนหนึ่ง มีสิ่งที่ดูเหมือนดอกบัวที่สวยงามมากหมุนอยู่บนศีรษะ แต่ด้วยอำนาจของกรรมที่บังตา เขาไม่รู้ว่านั่นคือภาพลวงตา เขาจึงเข้าไปขอดอกบัวนั้นมาใส่หัวตัวเองบ้าง
แล้วก็ได้มาจริงๆเหรอครับ
ได้มาจริงๆค่ะ เพราะสัตว์นรกตนนั้นหมดเวรกรรมพอดี แต่ทันทีที่รับมาดอกบัวที่เขาเห็นก็กลับกลายสภาพเป็นกงจักรเหล็กที่มีใบมีดคมกริบ หมุนคว้านลงบนกะโหลกศีรษะของเขาจนเลือดไหลนองหน้า สร้างความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส
แล้วนอกจากเรื่องนี้มีเรื่องอื่นอีกไหมครับ ที่สะท้อนประเด็นเดียวกัน
อีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันและเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ คือเรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรูค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้ผมพอจะทราบมาบ้าง ท่านทำกรรมหนักที่สุดอย่างหนึ่งคือ ปิตุฆาตหรือการปลงพระชนพระราชบิดาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านหลงเชื่อคำยุยงของพระเทวทัตสั่งจับพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นพระราชบิดา ไปขังคุกและให้อดอาหารจนสิ้นพระชนม์ แต่จุดเปลี่ยนที่น่าสนใจคือ เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูมีพระโอรสของตนเอง ความรักที่ท่านมีต่อลูกชายตัวน้อยๆก็เริ่มทำให้ท่านฉุกคิด และเข้าใจความรักของพ่อขึ้นมาบ้าง
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
วันหนึ่งท่านไปตรัสถามพระมารดาว่า เสด็จพ่อเคยรักหม่อมฉันบ้างหรือไม่ พระมารดาจึงเล่าเรื่องในอดีตให้ฟังว่า ตอนที่อชาตศัตรูยังเป็นทารก เคยเป็นฝีที่ปลายนิ้วร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด พระเจ้าพิมพิสารซึ่งกำลังว่าราชการอยู่ ก็ทรงอุ้มลูกขึ้นมาแล้วใช้พระโอษฐ์หรือปากของพระองค์เอง ดูดหนองจากนิ้วของลูกจนฝีแตก แล้วก็กลืนหนองนั้นลงไป เพราะกลัวว่าถ้าคายออกมาเสียงดัง ลูกจะตกใจตื่น
โอ้โห นี่เป็นภาพของความรักของพ่อที่เสียสละและยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ครับ
เมื่อได้ฟังดังนั้น พระเจ้าอาชาตศัตรูถึงกับร่ำไห้โฮออกมาแทบจะขาดใจ สั่งให้ทหารรีบไปปล่อยเสด็จพ่อออกจากคุกทันที แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ความทุกข์ใจและความรู้สึกเผ็ดนั้นเผาผลาญจิตใจของพระองค์จนบรรทมไม่หลับเลย และแม้ในภายหลังจะได้เข้าเฝ้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แต่ด้วยอนันตริยกรรมที่ทำไว้มันหนักหนาสาหัสเกินไปทำให้พระองค์ไม่อาจบรรลุธรรมใดๆในชาตินั้นได้ และต้องไปชดใช้กรรมในโลหะกุมพีนรกหรือหม้อนรกทองแดงหลังสิ้นพระชนม์
อืม เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากครับ แต่ก็มีคำถามหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยอยู่นะครับ คือเรื่องราวที่ยกมาทั้งหมด พ่อแม่ล้วนเป็นผู้ที่ประเสริฐ และมีความรักให้ลูกอย่างเต็มเปี่ยม แต่ในสังคมปัจจุบันที่ซับซ้อนขึ้น อาจจะมีกรณีที่ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกมันเป็นพิษ หรืออาจจะมีการทำร้ายกันเกิดขึ้น หลักการเรื่องกรรมนี้จะยังปรับใช้เหมือนเดิมไหมครับ หรือมีคำสอนที่ให้ความแตกต่างในกรณีเหล่านี้บ้าง
เป็นคำถามที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันเลยค่ะ ในทางธรรมนั้น คุณแห่งการให้กำเนิด ให้ชีวิต ยังคงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอ แต่พุทธศาสนาสอนเรื่องปัญญาควบคู่ไปกับความกตัญญูเสมอ การกตัญญูได้ไม่ได้หมายถึงการยอมจำนนต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้อง หลักธรรมไม่ได้สอนให้เราทนต่อการถูกทำร้าย แต่สอนให้เรามีอุเบกขา คือการวางใจให้เป็นกลาง รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี และมีกรุณา คือสงสารท่านที่กำลังสร้างกรรมไม่ดี และหาทางช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ โดยที่เราไม่ทุกข์ไปด้วย อาจจะเป็นการดูแลปัจจัยสี่แต่รักษาระยะห่างทางใจเพื่อป้องกันตัวเอง หัวใจสำคัญคือ อย่าโกรธ อย่าเกลียด อย่าอาฆาตแค้น เพราะนั่นคือการเอาไฟมาเผาใจตัวเองค่ะ
ชัดเจนมากครับ ฟังเรื่องราวต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันหนักหนามากจริงๆ สำหรับคนที่อาจจะเคยทำผิดพลาดไป ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม พอจะมีทางแก้ไขผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้างไหมครับ
ในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะคำสอนของหลวงพ่อจรัญท่านให้แนวทางปฏิบัติไว้ชัดเจนและทำได้จริง ท่านย้ำเสมอว่า ไปวัดทำบุญร้อยครั้ง ไม่เท่าทำดีกับพ่อแม่ครั้งเดียว เพราะท่านคือพระอรหันต์ในบ้าน วิธีการที่ท่านแนะนำและได้ผลมากคือ พิธีล้างเท้าขอขมาค่ะ
การล้างเท้าขอขมา ผมเคยได้ยินมาบ้างครับ แต่ไม่เคยทราบรายละเอียดจริง ๆ ว่าต้องทำอย่างไร และมันส่งผลได้ยังไงครับ
หัวใจสำคัญของพิธีนี้ไม่ใช่แค่การเอาน้ำไปล้างเท้าให้สะอาด แต่คือการล้างใจของลูก ให้ทำลายทิฏฐิมานะ ความดื้อรั้น ความอวดดีของตัวเองลงไปให้หมดสิ้น การที่เรายอมก้มหัวลงไปที่จุดที่ต่ำที่สุดของท่านคือเท้า เป็นการแสดงออกถึงความสำนึกผิดอย่างสูงสุดค่ะ
แล้วถ้าจะทำต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ก็เตรียมไม่ยากเลยค่ะ มีพานธูปเทียนแพ มีเสื้อผ้าใหม่หรือของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ที่ท่านชอบ เพื่อแสดงความรัก มีกะละมังใส่น้ำอุ่น ผสมน้ำอบหรือดอกไม้หอมๆ และผ้าเช็ดตัวผืนใหม่ที่สะอาดค่ะ เมื่อเตรียมของพร้อมแล้วก็ให้เชิญท่านมานั่งในที่อันควร เราก็คุกเข่าลงนำน้ำอุ่นนั้นมาค่อยๆ ล้างเท้าท่านด้วยความนอบน้อม การก้มหัวลงไปที่เท้าของท่าน เป็นการแก้เคล็ดความดื้อรั้นหัวแข็งของเรา จากนั้นก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็กล่าวคำขอขมาออกมาดัง ๆ ด้วยความจริงใจไม่ต้องอายค่ะ
ต้องกล่าวว่าอย่างไรครับ
หลัง ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนา ทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วยเถิด เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของลูกในภายภาคหน้าค่ะ
และก็ให้ท่านอโหสิกรรมให้
ใช่ค่ะ เมื่อเรากล่าวจบและกราบลงไปที่เท้าท่าน ในวินาทีที่ท่านวางมือลงบนศีรษะของเราแล้วกล่าวคำอโหสิ และให้พร พรที่ออกจากปากพ่อแม่ในขณะที่จิตใจท่านกำลังปีติยินดี และปราศจากความโกรธเคืองใด ๆ ในทางธรรมถือว่าเป็นวาจาสิทธิ์ที่ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ในโลกเลยค่ะ
โอ้โห พอจะเปรียบเทียบได้ไหมครับว่า มันเหมือนกับว่าความขุ่นเคืองใจของพ่อแม่ที่มันค้างคาอยู่ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเขื่อนที่มองไม่เห็น คอยขวางกั้นกระแสของสิ่งดีๆ ไม่ให้ไหลเข้ามาในชีวิตเรา และพิธีขอขมานี้ก็คือการเข้าไปทำลายเขื่อนนั้นให้พังลง
เป็นการเปรียบเทียบที่ถูกต้องและยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เมื่อพ่อแม่คับแค้นใจ ก็เหมือนมีเขื่อนกั้นกระแสบุญไว้ แต่เมื่อท่านปลาบปลื้มใจ ให้อภัยด้วยใจจริง เขื่อนนั้นก็พังทลายลง เปิดทางให้ความดีงามและความเจริญรุ่งเรือง ไหลเข้ามาในชีวิตเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ
เป็นการสนทนาที่ลึกซึ้ง และให้แง่คิดเยอะมากเลยครับในวันนี้
หากจะสรุปให้เห็นภาพรวมทั้งหมด อาจเปรียบได้กับตำนานแห่งธารน้ำสองสายที่ไหลออกมาจากดวงตาของพ่อแม่ค่ะ
ธารน้ำสองสายเป็นยังไงครับ
สายที่หนึ่งคือ ธารน้ำแห่งความรักและความปีติ เป็นน้ำตาที่ไหลออกมาเมื่อลูกประสบความสำเร็จในชีวิต น้ำตาสายนี้เย็นดุจน้ำทิพย์ชโลมใจ เป็นบุญเป็นกุศลที่ส่งเสริมชีวิตลูก แต่สายที่สองคือธารน้ำแห่งความทุกข์ เป็นน้ำตาที่ไหลเมื่อลูกเนรคุณทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจ น้ำตาสายนี้ร้อนแรงดุจน้ำกรดในโลหะกุมพีนรก ที่จะคอยกัดกร่อนชีวิตของลูกให้ตกต่ำลงค่ะ
หยดน้ำตาของพ่อแม่ที่ร่วงหล่น คือคำสาปที่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ย และวิธีแก้คำสาปที่ดีที่สุด ก็คือการใช้น้ำใสใจจริงของเราเอง เข้าไปลบรอยน้ำตานั้นให้กลับกลายเป็นรอยยิ้ม
ดิฉันขอฝากข้อคิดสุดท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ เรามักจะใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อวิ่งตามหาความรักจากคนอื่น เพื่อหาพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกบ้าน แต่เราอาจจะลืมไปว่ามีพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และมีรักแท้ที่ไม่เคยหวังผลตอบแทนรอเราอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว อย่ารอจนถึงวันที่เราอยากจะก้มลงกราบเท้า แต่กลับทำได้เพียงกราบรูปถ่ายที่ไร้ลมหายใจ เพราะคำขอโทษที่ส่งไปไม่ถึง ย่อมไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยค่ะ